มันไม่ใช้มีดแทงเข้าไปเลยหรือว่าใช้ปืนยิงจบตายก็คือไม่สามารถสื่อสารอะไรหายไป
เอาพลังหายไปแต่ก็กลัวการการกลับมาของผออยู่ดีก็คือแบบเขาจะปูให้มันมี
อืม เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment ค่ะ
วันนี้มาพบกับช่อง The Moment ค่ะซึ่งวันนี้นะคะ เราจะมาทำเอ๊ะสงสัย
The Gifted Graduation อี พี สิบสอง และ สิบสาม นั่นเองค่ะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ แต่ขอเกริ่นเล็กน้อยก่อนที่เราจะถึงข้อแรกกันเลยเนาะโดยภาพรวมอ่ะ
อือหือ
หนึ่งถึงสอง ก็เป็นไปตามสมเหตุสมผล ไม่ว่าจะเป็นภาคหนึ่งหรือภาคสองอะไรก็ตาม แต่ว่าที่จะมาพูดอ่ะ เพราะว่ากรหายดีแล้วในปัจจุบันล่าสุด
อืมอืมอืม
อี พี ล่าสุดก็คือ อี พี สิบสามเนาะว่ากรอ่ะ
ใช่อ่ะยินดีกับก่อนด้วยจ้ะ
จะหายดีแล้ว แต่ว่าก็ชอบก็คือสุดท้ายก็คือย้อนไปคำพูดหนึ่งที่อยู่ในภาคหนึ่งที่ก่อนว่า คุณจะเห็นค่าความฝันก็ต่อเมื่อคุณไม่ได้ฝันแล้วกูแบบ คืออะไรวะตอนแรกอะที่ดูภาคหนึ่งอะไม่เข้าใจแล้วก็พอแบบมาเฉลยพลังของกรอะก็เลยเข้าใจว่าอ๋อคนที่แบบว่านอนไม่ได้แค่นั้นเองแต่สุดท้ายคือเขาหายดีแล้วก็เลยดีใจจังกับย้อนไปที่เขาได้โพส
อืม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 
status น้อยใจภาคหนึ่งอะแบบทำให้แบบดูทรมานมากเลยในพลัง gift นี้แล้วก็ อี พี สิบมันมีอีกนิดนึงที่เหมือนเราลืมพูดไปใส่ใน อี พี สิบ เอสงสัยที่แล้วมาเนาะว่าแปงอะเคยเดินไปคุยกับผอแบบผอเฉลยความจริงแล้วว่าใครอะคือสุพจน์ตัวจริงใช่ไหมแล้วเหมือนแปงก็อยู่ในห้องประชุมที่เป็นของกระทรวงการศึกษาเนี่ยแหละเออที่อยู่ในซีรีส์นะแล้วคือแปงก็พูดว่าแบบคือผอไม่ได้แก้ปัญหาในโรงเรียนเลยแล้วคุณก็ไปสร้างปัญหาระดับประเทศด้วยนะเออคือกูก็แบบจริงของมัน
อืมอืมอืม อืม
<laughs> คือเขาอะเป็นคนนั่งแก้ทั้งปัญหาในโรงเรียนแล้วประเทศเขาก็ต้องมาแบบเออช่วยนั่งแก้อีกเออในซีรีส์ที่แปงพูดแล้วกูก็แบบทำไมเด็กแบบเด็กอายุเท่านี้ต้องมานั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนคำพูดนึงเหมือนกันที่โอมอ่ะอยู่ในห้องวิทยาศาสตร์แล้วนั่งติวอะไรอย่างเงี้ยแล้วโอมร้องไห้เพราะว่าแบบว่าอีกสองอาทิตย์อะคือเขาจะจบแล้ว
อืมอืม อืมอืม
แล้วโอมก็แบบว่าคือเราอะใช้ชีวิตเท่านี้หนักกว่าพวกแบบฮีโร่เดเรนเจอร์กูก็เลยแบบเออจริงของเขา <laughs> คือชีวิตพวกมึงหนักมากคือในอายุเท่านี้เราคิดว่าสภาพว่าเขาแบกรับ เขาแบกรับอะไรมากมายอะไม่ว่าจะเป็นต่อสู้กับผอเรื่องต่างๆกระทรวงยา
อืมอืม
รุ่นน้องมีการขโมยยามีการใช้พลังมากกว่าเด็กที่อายุเท่านี้ต้องมานั่งควบคุมนั่งนั่งจัดแผนการอะไรเงี้ยมากกว่าเด็กธรรมดามากกว่าเด็กปกติที่ต้องมานั่งควบคุมจัดการแผนการรับมือกับ กับอะไรก็ไม่รู้อ่ะเออที่เกิดขึ้นมาอะไรอ่ะเราก็ไปเริ่มข้อสงสัยของคุณเจกันเลยค่ะ
อ่าข้อสงสัยแรกใช่ไหมทุกคนคือเราอะแค่รู้สึกว่าตอนที่พี่ชานนท์เขามายืนที่ที่เหมือนแบบคล้ายๆดาดฟ้าอะไรอย่างเงี้ยทำไมพี่ชานนท์ถึงฝืนพลังของผอได้
เออ อืม อืม
คือเราแค่จับสังเกตว่าผออะคือไล่ให้พี่ชานนท์อะเหมือนแบบไปตามกาดให้ไปจับตัวแปลงใช่ไหมเออในในตอนอ่า
เออ อืม
อี พี สิบเอ็ดเอ้ยในตอน
เออ
อี พี สิบ
สิบ
เออและที่เนี้ยก็เลยรู้สึกว่าผออะได้ได้พูดว่าแบบ คุณจะไปใช้ชีวิตไร้ค่าที่ไหนก็ไป
ไปอืม
ด้วยคำพูดเนี้ยเราเลยรู้สึกว่าคำว่าใช้ชีวิตไร้ค่า
อืม
ใช้ชีวิตไร้ค่าก็คือเหมือนแบบคุณต้องไม่มีเป้าหมายแล้วคุณต้องแบบว่าไม่คิดที่จะต่อสู้กับใครแล้วหรือเปล่าแต่ทำไมอ่ะเพียงแค่ครูปอมมาพูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนแบบกลับไปร่วมมือด้วยเราเลยรู้สึกว่าหรือว่ามันมีอะไรที่หลังจากนั้นที่แบบว่าผออาจจะไปสั่งเอ่อให้พี่ชานนท์ทำอะไรบางอย่างก็อาจจะเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยงงว่าทำไมพี่ชานนท์ถึงฝืนพลังผอได้แล้วก็กลับมามีเป้าหมายอีกครั้งหนึ่งก็คือมากำจัดผอโดยการร่วมมือกับครูปอม
อืม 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 อืม
ก็คือฉันก็เลยงงกับฉากนี้แต่เจ๊อะคิดคิดว่ายังไงกับฉากนี้บ้าง
อ่ะเอาก่อนว่าเราอะคิดอยู่ข้อหนึ่งก็คือคิด question mark ไว้ข้อหนึ่งว่าคือพลังของผออะเหมือนมันไม่ได้อยู่ตลอดคือเหมือนเขาว่าต้องใช้พลังซ้ำในการแบบไม่ว่าจะสั่งคำสั่งเนี้ยแล้วก็พลังอะมันจะลดลดไปเรื่อยๆคือมันไม่ได้อยู่ทนถาวรในคำพูดนั้นอะเออแบบว่าเออมันก็จะแบบมีระดับของยาที่ค่อยๆหมดฤทธิ์ลงเออเขาก็จะใช้คำสั่งซ้ำมากขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะนะที่ทุกคนอะอยู่ในห้องประชุมที่มีครูปอมที่โดนฉีดยาแต่ว่าครูปอมมาก้มไปแล้วแล้วก็มีพี่ชานนท์อยู่แต่แปงวิ่งหนีไปแล้วแล้วผอใช้คำสั่งนี้กับพี่ชานนท์โดยที่กูว่าครูปอมก็ได้ยินอยู่เออเขาก็เลยคนธรรมดาคือครูปอมก็เลยสามารถนำพูดเตือนสติได้ว่าเอาจริงๆว่าเป้าหมายจริงๆของมึงอะคืออะไรก็มึงคืออยากอยากกำจัดผอใช่ไหมแล้วไม่ใช่กูแล้วที่มึงอยากกำจัดกูอะคือเพราะเป็นว่าผอใช้คำสั่งนี้กับมึงซึ่งถ้าแบบมีคนเตือนสติอย่างนี้แล้วความจริงแล้วอะเออถ้าคิดจิตจิตลึกๆอะมึงอะตั้งธงไว้เป็นอะไรแล้วอยู่ดีอะเป้าหมายมึงเปลี่ยนบางทีใจมึงก็ต้องคิดเหมือนกันนะว่าแบบว่าเป้าหมายมึงเปลี่ยนอะมันมีตัวแปรผันบางอย่างซึ่งบางทีพี่ชนนท์ก็รู้แล้วว่าตัวแปรผันนั้นอาจจะเป็นพลังของผอเออก็เป็นไปได้ว่าบุคคลธรรมดาสามารถถ้าบุคคลธรรมดาแล้วอยู่อยู่ในแบบบริบทที่สามารถเชื่อถือได้อะเขาเตือนสติอะแล้วสามารถกลับมาได้มันจะมีอยู่สองอย่างที่สามารถกลับมาได้ไม่เป็นบุคคลธรรมดาที่สามารถมีความน่าเชื่อถือในบุคคลนั้นน่ะเตือนสติแล้วกลับมาได้ก็คือกลับมาได้ด้วยตัวเองเออที่ฉันคิดนะไอ้เรื่องพลังผอส่วนว่าทำไมแปลงอะถึงแบบทับซ้อนกับพลังไม่ได้อันเนี้ยมันเป็นจริงอยู่แล้วว่ามันอะทับซ้อนไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นเตือนสติอะได้ฉันเดาว่าเป็นอย่างนี้นะเอองงไหมไม่งงใช่ไหมแต่ฉันมีอีกคำถามหนึ่งก็คือฉันอยากถามว่าคือครูปอมอะกับพี่ชานนท์อะร่วมมือกันตอนไหนคือฉันรู้สึกว่าคลื่นเสียงมันสร้างมาง่ายไปภายในสองชั่วโมงหรือสองวันที่แบบให้โอมมาดูกูก็เลยแบบหรือว่าเขาร่วมมือกันมานานแล้วหรือว่าเขาเพิ่งเริ่มร่วมมือกันเอออะไรเงี้ยเออฉันน่ะอยากรู้ว่าเจนมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ว่าเขาสร้างมานานแล้วหรือว่าเขาเพิ่งจะสร้างเสร็จเออด้วยความร่วมมือกับเขาสองคน
อืมอืมไม่ คืออันเนี้ยเขาไปคุยกันตั้งแต่ในด่านฟ้าแล้วว่าแบบเออให้เรามาร่วมมือกันนะเพื่อที่จะเหมือนแบบล้มผออีกครั้งหนึ่งก็คือแบบเขาเพิ่งร่วมมือกันแต่การที่ว่าทำไมถึงสร้างคลื่นเสียงอ่ะได้เสร็จเร็วอ่ะก็คือมึงอย่าลืมเว้ยว่าครูปอมาอยู่กับผอมานานคือเรียนจบแล้วก็แบบมาอยู่กับผอเลยแล้วก็อยู่มาตลอดก็คือระยะเวลาที่ครูปอมอยู่อ่ะมึงมันก็ต้องเรียนรู้ซึมซับว่าคลื่นเสียงเนี้ยมันเป็นมายังไงมึงเข้าใจปะเขาก็เลยสร้างได้ไวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออซีรีส์มันก็เฉลยไปในตัวอยู่แล้วว่าแบบว่าครูปอมอ่ะเขาเรียนรู้ก็คือเขาพูดกับโอมว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ครูอยู่กับผอมานานอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ขึ้นเสียงนี้มา
อืม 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 เออ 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 เอออ่ะคำถามของดิฉันนะมันจะมีคำถามหนึ่งคือผอ.ก็มั่นใจนะว่าปัจจุบันอะต้องดีกว่าอนาคตซึ่งจริงคือถ้าฉันรู้ว่าปัจจุบันคืออะไรมันน่าจะเบี่ยงอะไรได้บางอย่างในความคิดฉันนะที่ฉันรู้สึกว่าเออก็คือมันจริงในจริงที่แบบว่า คือปัจจุบันมันต้องเหนือกว่าอนาคตดิก็ถ้าอนาคตมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันก็หลบเลี่ยงด้วยปัจจุบันดิคือถ้ารู้ว่ารถจะชนก็ไม่ต้องไปไหมไปทางอื่นอะไรเงี้ย
อืม
ขึ้นเครื่องบินไงเออก็ก็น่าจะหลบเลี่ยงได้ยกเว้นโชคชะตาจะทำให้มึงตายวันนั้นจริงๆอ่ะก็จะเป็นอีกเรื่องนึงจะวนมาที่คำถามก็คือคำถามว่า
อืม
ถ้าอย่างนั้นน่ะผอ.ก็ใช้ นิส เอทีเอ อะกับเกสไปเลยง่ายกว่าเพราะเกสก็จะไม่สื่อสารกับอนาคตได้นี่ก็เกิดเล็กๆน้อยๆแต่คำถามจริงๆก็คือว่า เจนคิดว่าผอ.อะใช้ นิส เอทีเอ เพื่อหยุดกับเกสหรือไม่ เออ
อืมในความคิดเจนอะเจนรู้สึกว่าผออะอาจจะใช้นิดเอเซกับเกสก็ได้แต่ในอีกความรู้สึกหนึ่งอะเจนก็รู้สึกว่าเกสคนปัจจุบันอะเออที่มันมานั่งอยู่โต๊ะเก้าอี้เนี่ยคือคิดว่าเขาน่าจะวนลูปมาหลายรอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะรู้แผนการของผอแล้วว่า
อืม อืม
step มันเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ยก็เลยไม่ค่อยกลัวกับการที่ผอจะต้องมาใช้นิสเอเกับตัวเอง
อืม อืม อืม
คือเจนอะคิดไว้สองทางทางแรกก็คือเจนรู้สึกว่าเกรซอะเป็นคนจากอนาคตใช่ไหม
อืม
ต้องรู้ข้อมูลอะไรบางอย่างแล้วก็รู้จุดอ่อนของผอ
อืม
ก็เลยเหมือนแบบเอาข้อมูลตรงเนี้ยหรือจุดอ่อนตรงเนี้ยที่รู้จากโลกอนาคตอะมาเป็นข้อต่อรองกับผอผอก็เลยไม่ใช้นิสเอเกับเกรซหรือว่าอาจจะอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่เกรซก็รู้ว่าสุดท้ายแล้วฉันจะไม่โดนนิสเอเหรือว่าไม่โดนฆ่าตายนั่นเอง
อืม อืม อืม
อย่างที่สองก็คือคุณอย่าลืมว่าแปงอะก็อยู่ในห้องนั้น
อืม
แล้วคือการที่คุณอะเปิดคลื่นเสียงอะเพื่อกระตุ้นศักยภาพของเด็กอะ
อืม อืม
ก็อย่าลืมนะว่าแปงก็เป็นคนหนึ่งที่มีศักยภาพถ้ากระตุ้นศักยภาพของเกรซได้แล้วเกรซหลุดไปหาพี่ทรายอะพี่ทรายเจริญบุระที่เป็นเกรซตอนโตอะ
อืม อืม
แล้วพี่ทรายก็พูดกับเกรซว่าเหมือนแบบ
ต้องใช้เวลาอีกสิบปี
ต้องใช้เวลาอีกสิบปีกว่าที่จะแบบมาเจอฉันได้อะไรประมาณเนี้ยคำพูดเนี้ยมันเลยทำให้ฉันรู้สึกว่าแสดงว่าผอ.กระตุ้นศักยภาพของเกรซให้มันก้าวกระโดดไปได้
อืม อืม
มากกว่าสิบปี
อืม
ฉันก็เลยรู้สึกว่าถ้างั้นน่ะมันก็ต้องกระตุ้นศักยภาพของแปงด้วยเพราะแปงก็อยู่ตรงบริเวณนั้น
อืม เออ
ฉันก็เลยรู้สึกว่าแปงอ่ะอาจจะสั่งผอ.ได้
อืม
ณณเวลานั้นคือด้วยความที่กลัวว่าน้องตัวเองอ่ะเอออย่างเกรซอาจจะโดนทำอันตรายจะโดนฆ่าตายอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยเหมือนแบบเผลอสั่งผอ.ไปด้วยความที่แบบกลัวไงก็คือสั่งผอ.ไปบอกว่าเนี่ยผอ.คุณอะได้ใช้นิสเอทีเอ็กอะกับเกรซไปแล้วก็เลยทำให้ผอ.เชื่อว่าเออเราได้แบบว่าปิดตายคนที่จะพลิกเกมแล้วอะไรประมาณเนี้ยแต่สุดท้ายก็คือเกรซอะคือยังไม่โดนนิสเอทีเอ็กอันนี้คือที่ฉันคิดเป็นกรณีนะคือมีอยู่สองกรณีแล้วก็มันจะมีอีกอันนึงที่เจนคิดก็คือว่าผอ.อะอาจจะไม่ฆ่าเกรซเลยเพราะว่าคิดว่าตัวเองเก่ง
อืม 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 อืม
เก่งมากจนกระทั่งแบบมึงไม่มีผลต่อกูหรอกอะไรประมาณเนี้ยแต่พี่จีอะคิดในกรณีเนี้ยคิดเห็นกับกรณีเนี้ยยังไง
อืม ใช่ ความตายของเกสใช่ไหม เพราะว่าถ้าเราพูดถึงนิเซเอกอะนิเซเตนิเซเตเอกอะอาจจะยังไม่ถึงขั้นความตาย
ใช่
เพราะว่ามันต้องรอระยะหนึ่งก่อนที่จะตาย แต่ฉันถามว่าทำไมไม่ใช้มีดแทงเข้าไปเลยหรือว่าใช้ปืนยิงจบตายก็คือไม่สามารถสื่อสารอนาคตได้
อืม
แต่ถ้าเราดู teaser เราจะรู้ว่าเกสได้กลับมา
อืม
คือในความคิดฉันอะมันจะมีฉากฉากหน้าผอได้ไปคุยกับครูปอมในห้องของในห้องพยาบาลของโรงเรียนเขาอะเออแบบครูปอมอยู่ในนั้นอะมันจะมีคำพูดหนึ่งที่บอกที่ผอได้พูดกับครูปอมว่าแบบชีวิตเขาอะฆ่าอยู่สองคน
อืมอืม
แต่เขาไม่บอกชื่อว่าใคร แล้วคือแบบว่าแล้วสองคนนั้นอะเท่าที่ฉันคิดก็คือยุทธกับเนตร ซึ่งยุทธกับเนตรเนี่ยมันเป็นทั้งเพื่อนแล้วก็เป็นทั้งคนที่แอบรัก
อืม
หรืออะไรต่างๆนานาที่ทุกคนเข้าใจความรู้สึกของเขาอะเนาะคือเขาได้พูดต่ออีกว่าคือสองคนเนี้ยเป็นคนที่มีคุณค่าต่อตัวเขา คือถ้าสองคนเนี้ยมาทรยศอะมันทำให้เขาอะทรมานและเจ็บปวดเอออะไรเงี้ย คือตอนเนี้ยเท่าที่เรารู้สึกได้อะคือเขาอะไม่มีหัวใจแล้ว เพราะหัวใจเขาก็เหมือนมีให้แค่สองคนก็คือเพื่อนรักของเขากับเนตรคนรักของเขา
อืม
เออคนรักของเขาแต่ว่าเนตรไม่ได้รักนะอืมอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเด็กอะจะมาทรยศเขาหรืออะไรอะเขาไม่ได้รู้สึกอะไรที่เขาจะมานั่งเสียใจหรือว่ามานั่งหดหู่ใจว่าเขาจะ
อืมอืมอืม
เออแพ้หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าสองคนนี้มาทรยศเขาอะเขาก็จะมีความรู้สึกนิดนึง
อืม
ฉันก็เลยคิดว่าถ้าเขายังยึดอยู่ในอุดมการณ์เนี้ยหรือว่ายึดอยู่ในธงปักธงเนี้ยว่าเออว่าเขาจะอย่างเงี้ยเกรซอาจจะไม่ถูกฆ่าก็เป็นไปได้อืมเออไม่ถูกฆ่าด้วยอุดมการณ์เนี้ยนะเออแต่ที่เหลือคิดไม่ออกว่าทำไมเกรซถึงไม่ถูกแบบยิงให้ตายหรือว่าโดนมีดแทงอ่ะแล้วเจนมีอะไรจะเสริมจาก
อืม อืม
อี พี สิบสองอีกไหมคะ
คือเจนอะอยากขอชื่นชมการแสดงก่อนของน้องที่เล่นเป็นเกรซก็คือน้องพรีมเนาะเออใช้เรียกเขาเรียกเขาว่าน้องเนาะดูแก่ก็คือพรีมอะแสดงได้ดีมากก็คือแบบก๊อปปี้ความเป็นพี่สายได้เต็มร้อยแล้วก็พี่สายก็แสดงความเป็นเกรซได้แบบเกรซตอนโตอะไรเงี้ยความคิดที่โตขึ้นคือมันแบบมันผสมผสานกันลงตัวคือเขาแสดงดีแล้วก็
อืม อืม เออ เออ อืม เออ อืม
ต้องขอชื่นชมบทด้วยบทของโอมที่โอมพูดถึงเรื่องการศึกษาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าพูดได้ดีคือหมายถึงว่าเป็นบทคือเป็นบทที่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอันนึงที่ฉันแบบรู้สึกเฮฮาปาจิงโกะมากก็คือเอ่อเครื่องนิสเอ่อเครื่องที่ทำลายนิสเอตีเอ็กได้อะทุกคนตอนแรกฉันเห็นแล้วแบบซาลอนหรือเปล่าคือผมอยากสวยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ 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 เลย เออ เอเ <chuckles> เออหรือว่าอบไอน้ำ
ใช่หรือว่าอบไอน้ำแบบเอะอะอ๋อ
อ่าเออ
คือรู้สึกเออโอเคแหละใช่มันก็ดูเหมาะสมเนาะในระดับหนึ่ง
ในวิทยาศาสตร์อ่ะ
อ่ะแล้วก็อีกอันนึงก็คือชอบบทพูดตอนตอนที่พี่สายพูดกับผอ
อืม อืม
ที่บอกว่าทุกคนอ่ะจะออกมาต่อสู้ด้วยเจตจำนงของเขาเอง
อืม
ไม่ว่าคุณจะปิดประตูเขาก็จะพยายามเปิดหน้าต่างไม่ว่าคุณจะสร้างกำแพงสูงแค่ไหนเขาก็จะมุดอุโมงค์
อืม
ไม่ว่าคุณจะทำลายอุโมงค์เราก็จะเดินหาทางอื่นเพื่อที่จะทำให้คุณแพ้คือการที่เอ่อตัวเกรซตอนโตอ่ะมาพูดประโยคนี้กับผออ่ะฉันรู้สึกว่า
เออ อืม อืม คุณแพ้แน่แน่
เออฉันรู้สึกว่าเขากล้าพูดประโยคนี้แสดงว่าประโยคนี้มันต้องให้ผลมันต้องให้ผลดีในทางด้านหนึ่งกับเด็กที่กำลังต่อสู้กับผออยู่เพราะว่าถ้าเกิดคุณมาพูดแล้วเหมือนแบบคุณควรเปลี่ยนความคิดสมัยก็เลยรู้สึกว่าถ้าพูดแล้วให้ผอรอบคอบขึ้นอ่ะฉันว่าไม่ควรพูดแต่ฉันคิดว่าการที่เกรซอะพูดอ่ะ
อืม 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 อืม
มันอาจจะทำให้ผอลนลานจนทำอะไรผิดพลาดผิดแผนไปเพราะว่าเกรซเป็นตัวละครที่ผอคาดไม่ถึง
อืม อืม
ก็เลยอาจจะทำให้แผนที่ผอคิดมาทั้งหมดอะรวนสรวนอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็คือแพ้นั่นเองจ้ะ
อืม ดิฉันมีอีกนิดนึงก็คือดิฉันน่ะมันยังมีข้อสงสัยนิดนึงที่ดิฉันก็ยังหาคำตอบไม่ได้ก็คือเกสเนี่ยจะวนลูปมาช่วยเกสตอนเด็กตลอดเวลาใช่ไหม
อืม อือฮึ
คำถามมันจะเป็นคำถามเหมือนไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันอะเอ่อเท่าที่ดิฉันอะคิดได้ก็คือฉันอยากรู้วิธีแรกอะคือมิติแรกที่แบบเกสมาแล้วไม่มีผู้ใหญ่คนนั้นอะคือไม่มีอนาคตที่ย้อนกลับมาเขาชนะด้วยอะไรอันนี้คือฉันอยากรู้แต่ว่าฉันก็คงหาคำตอบหรือว่าอะไรไม่ได้นอกจากอยากจะถามผู้กำกับหรือว่าใครที่คิดว่าแบบว่าคือมิติแรกที่แบบว่าเกตเกิดมาแล้วไม่มีเข้าใจปะผู้ใหญ่เออไม่มีไม่
อือฮึอือฮึ อ๋อ ไม่มีชัยชนะ เป็นเป็นแพ้แต่ว่าเหมือนแบบกลับมาแล้วเขาชนะยังไงอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ชนะกูว่าเขาน่าจะชนะแต่กูหมายถึงว่ากูอยาก
ชนะตั้งแต่แรกเลย
เออกูอยากรู้มิติชนะนั้นโดยที่ไม่ต้องพึ่งมิติของผู้ใหญ่อะ
แต่มันพึ่งแต่มันก็ต้องพึ่งอยู่แล้วป่ะเพราะว่าผู้ใหญ่อะมาหาเด็กผู้ใหญ่มาหาเด็กเอง
กูก็เลยบอกว่ามันเป็นคำถาม ของไก่กับไข่
เออใช่ไก่กับไข่
เออมึงจะหาจุดเริ่มต้นยังไงวะคือกูอยากรู้มิติที่ไม่มีผู้ใหญ่กลับมาหาเออมันแพ้เหรอหรือมันชนะเอออันนี้ด้วยมันแพ้หรือมันชนะ
ใช่ไงก็คือก็ไม่รู้ก็คือเหมือนที่พี่เจบอกแล้วว่าไก่กับไข่อะไรเกิดกัน
เออไม่รู้เออ อ่ะโดยรวมอ่ะคนอันเนี้ยต้องไปถามคนเขียนบทแล้วก็ผู้กำกับว่ามิติที่ไม่มีผู้ใหญ่กลับมาช่วยเกตอ่ะคือไม่มีเกตตอนโตกลับมาแบบสื่อจิตกับเกตอ่ะมันแพ้หรือชนะหรือว่ามันแพ้ แล้วแพ้ยังไง หรือว่าและอนาคตส่งผลยังไงอะไรเงี้ยน่าอยากรู้มากเลย ไม่รู้ว่าซีรีส์อะใน อี พี สิบสาม มันจะมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์สมรเฮว่าอนาคตมันจะเลวร้ายกว่านี้หรือว่ามันดีมากๆอะไรเงี้ยเออต้องไปติดตามดูใน อี พี สิบสาม แต่นี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดว่าอี
อืม
พี สิบสาม จะเฉลยไหมเรื่องที่ฉันติดไว้ว่า คือถ้าไม่มี guest ในอนาคตอะแล้ว guest ที่ไปเป็นอนาคตอะมันคือชนะหรือแพ้ถึงกลับมา หรือว่ามันต้องกลับมาอะไรเงี้ยต้องไปติดตามดูใน อี พี สิบสาม เออน่าจะให้คำตอบได้
อืม
หรือถ้าไม่ให้คำตอบได้ก็ไม่เป็นไรจบค้างตื่นไว้อย่างนั้นเป็น
อืมอืม
question mark ใหญ่ ตอนนี้เราก็จบ อี พี สิบสอง ไปแล้วนะจ๊ะ
อืมฮึ
ในข้อสงสัยที่มากมายก่ายกองไปต่อที่
อืม
teaser อี พี สิบสาม กันเลยค่ะ อี พี สิบสาม ใน teaser เนาะเราอยากจะบอกว่าเท่าที่เราย้อนดู
อืมฮึ
teaser หลายๆ teaser ตั้งแต่ teaser อี พี เก้า teaser อี พี สิบ สิบเอ็ดสิบสอง
อืมอืม
เอ้ยเออสิบเอ็ด สิบสองเอ่อทุก teaser เท่าที่ดูและสำรวจมาเขาไม่ได้ตัดตามไทม์ไลน์เพราะฉะนั้นน่ะอย่าเชื่อบางฉากที่มันดูแพ้เศร้ามากอะไรเงี้ยมันอาจจะชนะก็ได้ หรือมันอาจจะแพ้จริงๆ อันนี้ก็ไม่รู้แต่ว่า teaser ไม่ได้ตัดตามไทม์ไลน์อันนี้ที่แน่นอนนะแล้วก็มันจะมีฉากหนึ่งที่โอมอ่ะโดนจับเข้าไปอยู่ห้องห้องหนึ่งเท่าที่เราเห็นแล้วจะมีคนแง้มประตูเปิดมา
อืมฮึอืมฮึ
อันนี้เราขอเดาเป็นสองคนที่น่าจะมาช่วยโอม ก็คือน่าจะเป็นน้ำตาล น้ำตาลที่มีพลังสามารถจับสิ่งของแล้วรู้ว่าสิ่งของนั้นมีอดีตเป็นอะไร กับคนที่สองก็น่าจะเป็นชะไม่ใช่พี่ชานนท์อ่าน่าจะเป็นแปลงที่มาช่วยโอมทันอะไรเงี้ย ก็ต้องไปดูเพราะเขาไม่ได้เห็นผมเห็นเงาเห็นนิ้วอะไรเลย ก็ต้องไปดู แล้วก็น้ำตาลก็น่าจะกลับมา เพราะดูจาก ไอ จี ของลิลลี่เดอะเฟสนั่นเองค่ะ ที่รับบทเป็นน้ำตาล เพราะฉะนั้นน้ำตาลจะกลับมาในเรื่องแน่นอนจ้า น่าจะมาพูดคุยหรือว่าฉลองอะไรกับเพื่อนนิดหน่อยอ่ะแล้วคุณเจนมีข้อสงสัยหรือว่ามีบทสรุปใจ The Gifted Graduation อย่างไรอ่ะนะขอคุณเจนเลยค่ะ ความคิดเห็นของคุณเจน
คือจากการที่ดูตัวอย่างอะเรารู้สึกว่าเครื่อง นิส เอทตี้เอท อะเอ่อไม่ใช่ไม่ใช่เครื่อง นิส เครื่องที่รักษาให้เด็กกิฟต์หายจาก นิส เอทตี้เอท อะ
อืม
แล้วพลังกิฟต์ก็จะต้องหายไปด้วยอะอันเนี้ยฉันรู้สึกว่าเครื่องเนี้ยมันเป็นเครื่องที่เอามารักษา
อืม
นิส เอทตี้เอท ได้แต่มันก็ทำลายเซลล์กิฟต์
อืม
ฉันเลยรู้สึกว่าการทำลายเซลล์กิฟต์ตัวเนี้ยถ้าเราทำลายเซลล์กิฟต์ไปแล้วอะเรายังจะสามารถกลับมาสร้างมันได้อีกหรือเปล่า
แต่เนี้ยถ้าฉันเสริมของคุณเจนอะฉันอยากจะเสริมว่ามันจะคล้ายๆกับแบบว่าอีเครื่องเนี้ยมันตัดคล้ายๆแบบตัดต้นไม้อะไม่เหลือตอก็คือไม่ให้เหลือจุดกำเนิดอะไม่สามารถทำให้เกิดได้อะกระบวนการทำงานอะมันเป็นน่าจะเป็นประมาณนั้นอืม
อืม อืม อืมอืม อืมแต่ที่ฉันเข้าใจนะคือฉันอะเอ่อจากที่ดูมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งยันซีซั่นสองอะคือเหมือนผอจะชอบพูดตลอดว่าเซลล์กิฟต์มันคือเซลล์ที่เหมือนแบบคลื่นเสียงอะมันมันไปกระตุ้นใช่ไหมแล้วเซลล์มันจะพัฒนามาเป็นเซลล์กิฟต์อะไรประมาณเนี้ยฉันเลยรู้สึกว่าถ้างั้นมันก็ต้องกระตุ้นได้อีกถ้าคนที่มีถ้าคนที่มีแบบพัฒนาการอะไรประมาณเนี้ย
เออ
แล้วอีกหลักฐานหนึ่งที่ฉันรู้สึกว่ามันยังสามารถกลับมาสร้างเซลล์กิฟต์ได้ใหม่ก็คือที่ครูดารินเคยพูดไว้เมื่อนานมากๆแล้วตอนที่ครูปอมอะกำลังจะเปิดคลื่นเสียงในการสอบวัดระดับครั้งแรกอะ
อืม อืม
แล้วครูดารินอ่ะก็บอกว่าทำไมต้องเปิดคลื่นเสียงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วครูปอมก็บอกว่ามันเป็นพัฒนาการแบบเอาคลื่นเสียงมาพัฒนาเซลล์กรุงเซลล์กิฟอะไรเงี้ยแล้วครูดารินก็บอกว่าแหมฉันนึกว่าแบบจะมีอีกวิธีนึงที่ฉันรู้อะไรประมาณเนี้ยแต่สิ่งที่ฉันรู้มันอาจจะผิดก็ได้
อืม อืม อืม
ก็เลยอยากรู้ว่าสิ่งที่ครูดารินพูดประโยคเนี้ยมันจะเป็นการบอกใบ้อะไรคนดูหรือเปล่าเพราะเรารู้สึกว่าประโยคเนี้ยคือมันยังติดค้างคาใจของฉันอยู่ฉันรู้สึกว่าประโยคเนี้ยมันต้องได้รับการเฉลย
อืม เออ อืม
เหมือนอย่างตอนรีฐานัทเหมือนกันที่เปิดเรื่องมาแบบฉันไม่ใช่ผู้วิเศษอะก็ได้รับการเฉลยแล้วว่าก็กูไม่ใช่ผู้วิเศษจริงๆกูเป็นคนธรรมดาแต่กูโดนหลอกอะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าการที่ครูดารินพูดแบบเนี้ยมันอาจจะเป็น
อืม อืม อืม
จดหมายบางอย่างที่ส่งมาถึงคนดูหรือบางทีมันอาจจะเป็นแค่คำพูดธรรมดาเฉยๆก็ได้เนาะแต่ฉันแค่ติ้งต่างสมมุติ
อืม เออ อืม เออ
อ่ะทีนี้ฉันก็เลยคิดจุดจบของ อี พี สิบสาม ไว้สองตอนซึ่งฉันก็ไม่รู้มันจะเกิดจริงหรือเปล่าก็คือจุดจบแรกก็คือเอานิสเอทีเอ็กไปให้ผอ.กิน
อืม อืม ก็คือ อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นวิธีการใดวิธีการหนึ่งและพอผอ.กินเสร็จปุ๊บเราก็เอาผอ.ไปยัดเข้าสู่เครื่องทำลายนิสเอทีเอแล้วก็ให้ผอ.กลายเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีพลังหาเหวอะไรเลย
อืม ก็จะจบ
ก็จะจบเรื่องด้วยดี
ด้วยดี ไม่อืม
แล้วก็ทุกคนที่มีพลังพลังกิฟต์อะไรเงี้ยก็ต้องกินยาตลอดชีวิตถ้าเกิดคุณอยากมีพลังหรือถ้าบางคนอยากหายก็คือแค่เอาตัวเองเข้าไปแล้วก็อาจจะไปหาวิธีอื่นเพื่อมากระตุ้นศักยภาพ
อืม อืม
แต่ฉันก็กลัวว่าการที่ทุกคนไปหาเครื่องมากระตุ้นศักยภาพอ่ะอีผอ.ก็จะเป็นคนอีคิดเครื่องนี้มาอีกอ่ะแล้วก็กระตุ้นตัวเองให้ตัวเองกลับมามีอำนาจอีกรอบนึง
อืมเออ อ่า เออ
ทีนี้ฉันก็เลยคิดทางเลือกที่สอง
อืม
ทางเลือกที่สองคือฆ่าผอ.ให้ตายไปเลย
เออ
จบ จบก็คือเรื่องก็จบไงเอออะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะฆ่าผอ.ยังไงอะไรเงี้ยในเมื่อเราเป็นแค่เด็กธรรมดา
อืม เออ อืม อืม
แล้วก็อ่ะฉันเพิ่มมาอีกสามทางที่สามก็คืออย่างที่ทุก
การฆ่าผออาจจะเป็นอุบัติเหตุก็ได้คือมันมีบางอย่างที่ผอต้องตายด้วยอุบัติเหตุอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องไปติดตามดูอ่ะ
อืม ใช่หรือไม่อย่างที่สามอ่ะอาจจะเป็นว่าแบบ ตัดแขนตัดขาผอ.คือ
เฮ้ย
คือ
มึง
คือคือในความหมายไม่ไม่ใช่ว่าจะฆ่าตะกอนคือหมายถึงว่าแบบตัดอำนาจอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะตัดแขนตัดขาคือไม่ให้ผอ.
มึง ไม่ได้มันก็เป็นพูดอยู่ดีอ่ะมันก็เป็นคำมันก็เป็นถ้าไม่ทำให้พลังหมดอ่ะมันไม่ได้
แบบดิ้นรนได้อ่ะ
มันต้องเป็นแค่มันไม่เกี่ยวแขนขาไม่เกี่ยวเออแค่นั้นแหละ
หรอ ไม่กูไม่ได้หมายถึงตัดแขนขาคือกูจะพูดว่าเออ
ไม่ใช่กูเข้าใจว่าเกี่ยวกับอำนาจแบบตัด
เออใช่ใช่
พลังเงินพลังบุคคลพลังคนที่ไปช่วยผอแต่ถ้ามึงไม่ตัดต้นตอที่กำเนิดจริงๆก็คืออำนาจในการพูดของเขาอะเออมึงไม่สามารถแบบตัดแขนขาอะไรกระจอกกระจอกไป
อืม ถ้างั้นก็มี ถ้างั้นก็มีแค่สองช้อยแหละถ้างั้นก็มีแค่สองช้อยแหละก็คือแบบว่านั่นแหละก็คือถ้าเราไม่ฆ่าผอเลยอ่ะก็คือ
อืม อ่า ก็เอาพลังหายไป
เอาพลังหายไปแต่ก็กลัวการการกลับมาของผออยู่ดีก็คือแบบเขาจะปูให้มันมีซีซั่นสามหรอ
อืม เออ <chuckles>
ก็ไม่น่าจะต่อได้เนาะก็รู้สึกแบบเนี้ยเออ
เออ หรือถ้าสามเราก็ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าจะมีภาพยนตร์เราก็ไม่รู้เพราะว่าเหมือนแบบเราชอบดูแบบภาพยนตร์เนาะชอบทำภาพยนตร์สามภาคเผื่อว่าซีรีส์จะทำสามภาคบ้างก็ไม่ติดนะจ๊ะฉันสามารถดูได้ตลอดเวลาอ่ะทำเลยจ้ะแล้วแต่แล้วแต่เลยอ่ะ
อืม อ่ะแล้วในเอ่อจากที่ดูตัวอย่างพี่จะคิดว่าจะมีใครตายไหมจุดจบของ อี พี สิบสามอ่ะ
ไม่รู้อะแต่ถ้ามีใครตายอะแต่ถ้าสมมติมีใครตายจริงๆอะมันจะคล้ายๆแบบว่าเดอะเรนเจอร์ที่มีไอรอนแมนตายแล้วกูจะสะเทือนใจอะ <chuckles> ไม่อยากให้ไม่มีใครตายเลยอะ
มึงจะให้แปนตายเหรอ
ไม่รู้ว่ากูรู้สึกว่าแบบว่า
<laughs> เพราะว่าคนที่ อืม
กูรู้สึกว่าแบบคนที่อยู่ในอนาคตที่ทรายเจริญปุระเข้ามาสิงอ่ะเขาก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะเรื่องความตรงความตายแต่ฉันก็เสียวๆเหมือนกันมันเสียว <laughs> มันเสียวอะไรไม่รู้ว่ามันเสียวๆว่าแบบว่าไม่รู้ดีว่าบางทีมันต้องมีการเสียสละอะไรบางอย่างเพื่อแบบจุดจบที่สวยงามแต่อาจจะไม่มีก็ได้นะบางทีจุดจบที่สวยงามมันก็คือการ happy ending มันก็คือจุดจบที่สวยงามเหมือนกันหรือความเจ็บปวดอ่ะมันก็คือจุดจบที่สวยงามกูไม่รู้ว่ามิติไหนอ่ะเอ่อที่ซีรีส์จะทำออกมาแบบว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบสุดก็แล้วมองคนเขียนบทมุมมองของผู้กำกับเออว่าเขาจะออกมาแบบไหนแต่ว่าเส้นลึกๆแล้วฉันก็รู้สึกว่าอาจจะไม่มีใครตายเลยก็ได้แต่ว่าเอออาจจะมีภาคต่ออะไรเงี้ยเออต้องไปติดตามดูเหมือนที่บอกไปตั้งแต่เมื่อกี้อะเนาะเจนมีข้อสงสัยอะไรอีกเพิ่มเติมใน
อืม
teaser สิบสามอีกไหม อี พี
คือใน teaser เนี้ยฉันอะงงตรงที่ว่าครูปอมอะทำไมถึงต้องพูดคำที่ว่าแบบว่าเอ่อส่งสัญญาณบอกโอมให้โอมยอมแพ้
อ่า
เราเรารู้สึกว่าครูปอมเห็นอะไรบางอย่างหรือเปล่าจากคลิปคลิปนั้นอะไรประมาณเนี้ยในความรู้สึกเรานะคือเรารู้สึกว่าอาจจะมีคนกำลังไล่ล่าโอมอยู่แล้วครูปอมรู้ว่าคนคนนี้เป็นคนยังไง
อืม อืม เออ อืม
ก็เลยรู้สึกแบบกลัวว่าโอมจะสู้ไม่ไหวก็เลยพูดประโยคนี้ออกมาแต่แต่สุดท้ายแล้วอะโอม
อืม มันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้
เออใช่มันอาจจะไม่มีมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้แต่ฉันนะแค่รู้สึกว่าไอคนคนนี้ที่ที่ผอโทรสั่งบอกว่าให้ให้ไปจัดการเด็กคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ เออแล้วเด็กคนนั้นคือใคร
เราใช่เราก็ไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นคือใครและเราก็ไม่รู้ว่าการที่โอมไปอยู่ในห้องนั้นอ่ะมันเป็นหลังจากที่ผอโทรสั่งหรือว่าอะไรอะไรประมาณเนี้ยแต่เราแค่อยากรู้ว่าแบบสิ่งที่ครูปอมพูดอะว่าแบบให้โอมยอมแพ้ซะคนคนนั้นคือใครวะคนที่มาทำให้ครูปอมถึงขั้นต้องพูดคำเนี้ยมันคือใครอะไรประมาณเนี้ย
อืม ก็ผอแหละหรือไม่ก็แบบเขาเรียกลูกน้องผอน่าจะเป็นแค่นั้นแต่ดิฉันน่ะมันจะมีเสริมจากของคุณเจนอีกนิดนึงที่ดิฉันคิดอะตอนนี้มันมีอยู่สองอย่างที่ดิฉันรู้สึกว่าอันตรายใน
อ่าอ่า
teaser นะ
อืม
คือคนที่ผอพูดไปจัดการเด็กคนนั้นซะคือใครแล้วมันอันตรายแค่ไหนในการจัดการเด็กคนนั้นซะด้วยการใช้ เอ ดี เอ หรือใช้ปืนหรือใช้มีดอะไรเงี้ยเอออันนี้อยากลุ้นแล้วก็อยากไปดูว่าเขาจัดการใครแล้วก็สองโอมเนี่ยอยู่อยู่ตรงไหนของความอันตรายคือแบบเออมันอันตรายแค่ไหนที่โอมโดนจับโดนจับด้วยอะไรอะไรเงี้ยอยากรู้ความอันตรายที่โอมโดนจับไปแล้วก็สามความความทะมึงทั้งหมดที่มีเวฟอยู่แล้วก็มีครูปอมแล้วก็มีแบบเพื่อนชานนท์เออทั้งหมดอยู่อะความทะมึงพวกนั้นอะคือมันมีความวิตกกังวลเยอะอะเออเราไม่รู้ว่ามันจะคลี่คลายไปในทางทิศทางดีหรือเปล่าหรือว่ามันไปอยู่ตอนไหนในแบบ
อืม อือฮึ อืมอืมอืม เพื่อนเพื่อนรุ่นสิบห้าอือฮึ อืม อืม
คือในทุก อี พี จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ป่ะเอออยากรู้ว่าไอ้ฉากเนี้ยมันจะอยู่หนึ่งเลยหรือเปล่าหรือสองหรือสามหรือจะอยู่ฉากสุดท้ายแบบแต่มันไม่น่าใช่จุดจบที่สวยงามเท่าไหร่นะถ้ามันจะทำมึงตรงนั้นไปแบบเออต้องไปดูอีกทีว่าอี
อืม แต่ฉันอะ คิดแต่ฉัน
พี สิบสามอะจะเป็นยังไง
แต่ฉันนะคิดว่าซีรีส์มันมันอาจจะแบบว่าทำให้เราเซอร์ไพรส์เลยก็คือแบบโอมอะทะลุกำแพงออกมาได้ โดยที่ไม่ต้องมีใครช่วยคือหายตัวมันยัง basic ไงแต่ถ้าขั้นสุดก็คือกูทะลุกำแพงเลยไม่มีอะไรกีดกั้นคนชื่อโอมได้อีกต่อไปอะไรประมาณเนี้ยมันอาจจะเฉลยแบบนี้ก็ได้นะแล้วก็ขอพูดอีกนิดนึงกำลังจะจบคลิปแล้วก็คือจะบอกว่าสิ่งที่พี่จีรอคอยมานานแสนนานก็คือการที่แปงพูดต่อหน้าคอมจบแล้วทุกคน
เออ อืม เออ ใคร เออเออ
แปงพูดต่อหน้าคอมแล้วพี่จีแบบเออเมื่อไหร่จะพูดจบนี่ก็เลยเป็นเป็นจุดจบที่แปงเขาพูดไว้เนาะก็คือบอกว่าอย่าโทษตัวเองถ้าเกิดเราอะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แต่แค่แบบว่าคุณอะอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือคุณเก่งมากๆแล้วอะไรเงี้ยคือมันเป็นคำพูดที่แบบ
คอมจบสักที เออ ไม่ได้เออ เก่งมากแล้วเออ
สุดยอดคนเขียนบทต้องกราบมากเหมือนแบบว่ามาอยู่ในอนาคตแล้วก็มาเขียนอะไรอย่างเงี้ยในบทเนาะ
เออ เออ หนึ่งเบา
อ่ะก็จบไปแล้วเนาะสำหรับการที่เราวิเคราะห์ อี พี สิบสอง แล้วก็ อี พี สิบสาม จากตัวอย่าง
อืม
แต่ไม่ว่าตอนจบจะเป็นยังไงนะคะทุกคนสิ่งที่เราคาดเดาไว้มันจะตรงหรือเปล่าก็ต้องไปติดตามกันแต่ถ้าไม่ตรงก็ไม่ตรงนั่นแหละค่ะทุกคนก็ไม่มีอะไร
เออ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว The Moment ด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็ขอบอกไว้อย่างหนึ่งว่า อี พี สิบสาม เนี่ยมันคือการวิเคราะห์จาก teaser เนาะเพราะฉะนั้นไอ้คนที่ดูมาทั้งหมดอะแล้วชอบมาเขียนว่าเออ teaser มันจบแล้วคือสิบสามอะคือมันจบแล้วแล้วมันจบไม่ตรงอะก็คืออันเนี้ยมันวิเคราะห์ก่อนที่ อี พี สิบสาม จะมาคือบางคนชอบแบบว่าลองของอะซีรีส์คือแบบว่าคือเราวิเคราะห์ก่อน อี พี บาง อี พี จะมาแล้วคือแบบว่าคนนี่ อี พี นี้แล้วจ้าคือแบบเออเนี้ยมันคือวิเคราะห์ก่อนเพราะฉะนั้นบางอย่างมันจะผิดพลาดไปตามที่แบบยังดูไม่ทันอะไรเงี้ยแล้วก็จะไม่มี อี พี ต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะอันนี้ก็คือละเอียดหน่อยแต่ก็อาจจะไม่ครอบคลุมเดี๋ยวท้ายเดี๋ยวเกมพลิกอีกก็จะอะไรที่งงๆว่าเออจะจบแบบแต่ฉันก็ครอบคลุมแล้วนะว่าอาจจะมีคนตายไม่มีคนตายเนี่ยครอบคลุมอยู่นะแต่ฉันไม่ฟันธงว่ามันแต่ถ้าจะให้ฟันธงจริงๆเออถ้าจะให้ฟันธงตอนเนี้ยฉันว่าไม่มีคนตายหรอกอืมเพราะว่ามันจะได้เป็นการจบที่สวยงามแล้วก็น่าจะหลับฝันดีกันทุกคนอะไรเงี้ยเออแล้วก็ฉลองกันอย่างดีที่สุดอะไรเงี้ยนะในใจลึกๆแต่ถ้ามีคนตายก็เผาค่ะไปเผาที่ทำงานเขาก็คือ
เป็น ภาพดีทวีสุข
ทีดีทวีก็ใครดูตั้งแต่ อี พี หนึ่งยันถึง อี พี สิบสาม ของ The Gifted Graduation นะคะแล้วก็ชอบฉากไหนและชอบคำพูดไหนของแต่ละเด็กแต่ละคนพลังหรือว่าอะไรก็ตามคอมเมนต์มาใต้ล่างได้พวกเราก็อ่านกันอยู่แล้วก็ใครเดาตอนจบของ The Gifted Graduation เป็นยังไงก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้จ้าก็ใครที่อยากดู The Gifted Graduation นะคะตอนสุดท้ายติดตามได้ที่ไหนคะคุณเจน
ติดตามได้ที่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ค่ะเวลา สองทุ่มครึ่งนั่นเองจ้าแล้วก็ดูย้อนหลังได้เนาะทาง ไลน์ ที วี สี่ทุ่มครึ่งค่ะไปร่วมลุ้นตอนจบกันนะ
ใช่ทุกวันอาทิตย์นะจ๊ะอ่ะงั้นพวกเราก็ไปกันก่อนแล้วบ๊ายบาย